พื้นที่มันก็มีน้อยนิดเดียว ต้องทยอยทีละอย่างนะคะ นี่นะคะพริก พริกหนึ่งพริกซอยนะคะพริกแดงซอยแล้วก็น้ำกะทินะคะ โอ้ยน่ากิน ถ้าเป็นสับปะรดก็อร่อยนะคะ หอยจริงๆเลยหอยล้วนๆเลยนะคะ <laughs> มีแต่หอยจริงๆนะคะป้าควร ยายว่าดูดิหอยอย่างนั้นเลย ใส่ไปเลยหนึ่งกิโลหนึ่งถุงอะถุงหนึ่งมันกี่กิโลก็ไม่รู้ ขอบคุณหลายๆนะคะ มีใบ ใบหัวละพาเราก็เริ่มจะ เริ่มจะเหี่ยวอีกแล้ว มีอยู่น้อยหนึ่งต้นหน้าบ้านเนี่ย ต้นหน้าบ้านเนี่ยแหละ มันออกไม่ทันเลยเรากินมัน กินมันประจำไง ไปซื้อเขามาก็ใบมันย้ายใหญ่แล้วมันเยอะไงเราก็กินไม่หมดไม่ทันมันนะ ขอบคุณหลายๆนะคะมาค่ะเดี๋ยวเราเสร็จแล้วนะคะเราจะมากินข้าวกันนะคะ ชิมอีกทีชิมอีกที ชิมอีกแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรก็ชิม ไม่รู้จะทำอะไรก็ชิม อืม อร่อย นี่นะคะเราจะใส่ใบ เราหอยใส่หอยลงไปแล้วมันทำไมมันจืดลงเนาะเดี๋ยวอีกทีนะ หรือว่ามันร้อน อืม โอเค พอดีละ สงสัยมันจะร้อนเมื่อกี้เรา นี่นะคะใส่ใบ โหระพานะคะ ใบโหระพาแล้วก็พริกนะคะพริกแดง แล้วก็น้ำกะทินะคะน้ำกะทิที่ที่เราเก็บไว้นะคะหัวกะทินะคะ ใส่น้ำล้างอีก เสียดาย เสียดายเสียดายนี่นะคะ ใครสนใจทำแบบนี้ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะนี่อร่อยเหมือนกันนะคะ น้ำน้ำน้ำ กดให้มันจมนะคะ โอ้ยน่ากินมาก ดู Look at me <laughs> น่ากิน น่ากินค่ะ อร่อย รสชาติจะออกเผ็ดหวานมันเค็มนะคะ แล้วก็อมเปรี้ยวนิดนึงนะคะ อร่อย อร่อย ใส่ใบโหระพาไปนี่หอมหอมนะคะ หอมมากเลย มีแต่หอย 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 โอเค เดี๋ยวเรามาตักใส่ ใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ มาตั้งโต๊ะกินข้าวกันนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว วันนี้มีแค่นี้นะคะ มีเมนูแค่นี้เร็วมาก เก็บของกันนะคะ เดือดปุ๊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 ด เดือด เดือดมากเลยค่ะ เดือด เดือดร้าย เขาบอกว่าให้เคี่ยวไว้นานๆนะ ยิ่งเป็นรอบที่สองนะ เอามาอุ่นนะ ยิ่งอร่อยหน่อไม้ ความเปรี้ยวของหน่อไม้มันจะยิ่งออกนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ